สวัสดีครับ ผมนายวาทิต วัฒนธารากิจ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งอัยการผู้ช่วย สังกัดสถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายอัยการ ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย สาขาวิชานิติศาสตร์ รหัส ปี 47 เทคนิคในการเรียน สมัยที่ผมเรียน ผมเข้าเรียนทุกครั้งทุกชั่วโมงของอาจารย์ที่สอนนะครับ ไม่เคยขาด แล้วก็หมั่นทบทวนหาความรู้เพิ่มเติม ก็หมั่นเข้าห้องสมุด ก็ช่วงใกล้สอบก็จะหมั่นติวกับเพื่อนนะครับ ซึ่งผลการเรียนออกมาก็เป็นที่น่าพอใจ คือผมไม่มีเทคนิคอะไรเป็นพิเศษนอกจากความขยันความตั้งใจในการเรียนในชั่วโมงเรียน และการอ่านทบทวนเพิ่มเติมนะครับ ส่วนการประสบความสำเร็จในชีวิต ตอนที่ผมใกล้จบอยู่ปี 3 ปี 4 เราก็ต้องมีจุดมุ่งหมายนะครับ ว่าเราอยากจะประกอบอาชีพอะไร อยากจะทำอะไร ซึ่งผมก็มีเป้าหมายนะว่าผมจะต้องเรียนจบเนติบัณฑิตไทย เพื่อจะไปสอบเป็นผู้พิพากษาอัยการตามความฝันที่ผมหวังไว้ ซึ่งระหว่างทางก็มีอุปสรรคก็พอสมควรในนานับประการ แต่เราก็ต้องผ่านไปให้ได้ คำดูถูกคำอะไรที่เขานินทาเรา เราก็ให้มันเป็นแรงผลักดันให้เรา เพื่อให้เราก้าวผ่านไปถึงจุดหมายของเรา ซึ่งตอนที่ผมก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย กว่าจะสอบติดก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็อยากฝากให้นิสิตนักศึกษาน้องๆวิชานิติศาสตร์ทุกๆท่าน ก็ขอให้ตั้งใจในการเรียน ในชั้นเรียนปี 1 ปี 2 อาจจะมองไม่เห็นภาพ อาจจะมองไม่รู้ว่าจะไปออกอาชีพอะไร แต่ขอให้เด็ดเดี่ยว เช่นอยากจะเป็นเหมือนผมเป็นอัยการ ก็ต้องตั้งใจเรียน ขอให้เอาหลักกฎหมายให้แน่น ก็มาศึกษาเพิ่มเติมในระดับเนติบัณฑิต เพราะจะทำให้เรามองภาพกฎหมายออก เชื่อมโยงกฎหมายอย่างเป็นระบบ และสุดท้ายนี้ ผมก็ขอต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกๆท่านเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยที่จะทำให้ความฝัน ความหวังหรือเป้าหมายของเราเป็นจริง สวัสดีครับ